สนับสนุนโดย พาราไวท์สำหรับยางพารา ธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรอง ใช้เดือนละ1ครั้ง ใช้ง่ายแค่จุ่มและทาขวัญใจชาวเกษตรกรสวนยาง ตู้ฟักไข่ตานาคาฟาร์ม ตู้ฟักไข่ ราคา ประหยัด เพื่อ เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ สวัสดีครับมื้อนี้ผู้บ่าวไทบ้านนะครับ จะพามา อัปเดตนะครับว่าการกรีดสวนยางนะครับบ้านเฮาเนี่ย มันคือบ่ มันเป็นแต่ รวยร่ำรวยคือเพิ่นบ่นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งครับว่ากรีดยาง30ไร่ เดือนหนึงจะได้เงินจักบาท นะครับหัวข้อเฮามื้อนี้ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสวนยางผมเอง นะครับ30ไร่ประมาณ 2,500 ต้นนะครับสภาพ ต้นยางก็บ่ค่อยได้ดูแลปานใดครับต้นใหญ่แน่ น้อยแน่นะครับ ยางบางต้นก็ออกดีแน่ออกบ่ดีแน่นะครับกับปีนี้ก็จะเริ่ม บำรุงนะครับใส่ปุ๋ย ไอ้ดูแลเรื่องหญ้านะครับ เอางัวมาตัดหญ้าซอยกินหญ้าซอยตัดหญ้านะครับนี่ครับ เวลากรีดแล้วน้ำยางก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ต้นที่มัน น้ำยางออกดีมันก็ออกดีอยู่นะครับ ต้นที่มันบ่ค่อยออกมันก็มี นะครับ สภาพ บรรยากาศภายใน สวนยางผมนะครับนี่ครับ ก็จะกรีดครับมือเว้นมือนะครับ รอบนึงขายก็จะประมาณสัก8 7-8 มีดนะครับขายเทื่อนึงก็เดือนนึงนี่ก็จะ ขายอยู่ประมาณ2เทื่อนะครับเพราะว่า ผมเนี่ยจะขายเป็น ไอ้ค้างคืนนะครับยางก้อนถ้วยเนี่ย ค้างคืนนะครับแถวบ้านเฮาคือว่าขายขี้ยาง นะครับก็จะประมาณนี้ นะครับก้อนยาง นะครับอันนี้ใส่โปใหญ่นะครับ โปใหญ่ นี่ครับเพราะว่าเดือนหนึงเฮาจะขาย2เทื่อ นะครับ เก็บแล้วก็ไปพักไว้ที่ลาน นาคาพันไม้นะครับบ้านขมิกหน่อย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปยอดนะครับว่าขายได้จักบาท เดือนหนึงต่อรอบ รอบละจักบาทเดือนหนึงขายได้เท่าใด นะครับอันนี้ก็บรรยากาศทั้งสวนผมทั้งสวนข้างๆกันนะครับเพิ่นก็มีหลายสวนนะครับเพิ่นก็ เอามาขาย นำกันนะครับร่วมกัน 7-8 เจ้านะครับ อยู่บ้านขมิกหน่อย ตำบลบ้านเล่าอำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนคร นะครับ แล้วก็เฮาก็ มีแบบ ใส่ ปุ๋ยทาง ลำต้นครับก็คือพาราไวนะครับใครสนใจก็ติดต่อได้ครับร้านนาคาพันไม้ สกลนคร นะครับมีพาราไวจำหน่ายนะครับเพื่อเป็นการบำรุงนะครับ ให้น้ำยางเขาออกมาดีน้ำหนักดี นะครับ นี่ครับ สภาพ ก้อนยางที่เฮาใส่ พาราไว้นะครับ เดี๋ยว ทีนี้เฮาก็จะ เวลาเฮากรีดเสร็จนะครับเฮาก็เวลาถึงรอบมาเดี๋ยวเฮาก็เก็บก้อนยางนะครับมาพักไว้นะครับที่ลานนาคา พันไม้นะครับนี่ครับเป็นการพักค้างคืนนะครับแล้วก็วันรุ่งขึ้น ก็จะ ขายนะครับก็จะสั่งขายเพิ่น นะครับ อันนี้ประจำเดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเลย นะครับเพราะว่าเดือนตุลาเนี่ยก็ขายได้2รอบนะครับ รอบ วันที่ เมื่อวันที่1ที่2นะครับกับ18 19นี่ครับประมาณนี้ นะครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ ในการ พักหนายางนะครับอยู่ลานเพิ่น นะครับ เพราะว่า ก็เดี๋ยวจะมีทีมงานเพิ่นมา สร้าง มา ยกสร้าง นะครับในมือต่อไป นี่ครับก้อนยางก็จะงามแน่นี่ครับมาเบิ่งครับ1รอบเนี่ยเฮาจะกรีดยางนี่คือ8มีดนะครับ1มีดเนี่ย ต่อการกรีด1ครั้งนะครับกรีดมือเว้นมือนะครับ16มือประมาณก็ขายเทื่อนึงเดือนนึงก็ขายได้2เทื่อ นะครับก็ประมาณนี้ ที่นี่ไอ้ยอดของเดือนตุลาคมนะครับก็ขาย2เทื่อครับนี่ครับ ก็คือ ขายอยู่2เทื่อนะครับ ยางพารา30ไร่ประมาณ 2,500 ต้นนะครับประจำเดือนตุลาเนี่ยขายรอบที่1นี่ได้เงิน 24,542 บาทรอบที่2ขายได้ 25,113 บาทรวมก็คือ 49,655 บาทนะครับ ก็ถือว่าดีบ่ก็ถ้าเกิด อยู่บ้านเฮาถ้าได้ซ้ำนี่ ก็คือว่าดีอยู่ครับ บ่ไอเดือดร้อนอีหยังนะครับสำหรับชีวิตพอเพียงของบ้านเฮานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเงิน 40,000 เกือบ 50,000 เนี่ยอยู่บ้านเฮามันก็หายากอยู่นะครับสำหรับผมก็ว่า ใช้ได้นะครับเพราะว่าช่วงตุลานี่ก็ยังมีฝนอยู่ นะครับเดี๋ยวเดือนพฤศจิกา ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็คือสิได้หลายกว่านี้นะครับแต่ว่ารอบนี้ผมเอาเดือน ล่าสุดตุลามาฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ ขอให้พี่น้องผู้มีส่วนยางนะครับก็ เฮาก็ต้องเฮ็ดกันต่อไปนะครับ ดีกว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหยังนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ